สวัสดีครับและสบายดี เบิดทุกคนนะพี่น้องเด้อเขาที่ตามช่องบ่าวสุข channel พี่น้อง อ๋อพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามให้กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องใครเข้ามารับชมช่องบ่าวสุข channel พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ก็มีเล่าเล็กๆน้อยๆพี่น้องมาเล่าสู่ฟังพี่น้องเนาะเรื่องงาน ลาวเรางานที่กระซังพี่น้องที่เป็นงานเนาะ หมวยขายเครื่อง ที่ว่าหมวยเป็นเฒ่าแก่ของตัวเองพี่น้องเฒ่าแก่เดี๋ยวเขาก็แบบว่า เขามาขายของ แบบว่ามีรถเข็นหรือว่ามีกระซังมาเป็นแบบเจ้าเฒ่าแก่เองหั้นนะ บ่ไล่พี่น้องเนาะ เพิ่นหมวยขายพี่น้องเนาะเพิ่นหมวยเฮ็ดเฮ็ดนั่นพี่น้องกฎหมายเพิ่นแนวนั้นเนาะ <coughs> มีคนลาวเนาะมึงกลุ่มแบบว่าขายของออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะของขายของออนไลน์บ่ได้อนุญาตพี่น้อง แบบว่าผิดกฎหมายพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ให้ขายพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเป็นลูกจ้างพี่น้องบ่ได้ให้มาเป็นเฒ่าแก่พี่น้องเนาะมาเป็นเฒ่าแก่ขายเครื่องขายของในกรุงเทพกรุงไทยในนี่แหละพี่น้องเนาะ <coughs> เพราะว่า ผู้ขานี่เบิ่งคลิปเนาะ ของ น้องในปากเซพี่น้องเพิ่นก็ ดีพี่น้องก็ดีพี่น้องเนาะเพิ่น ว่าบอกเราทุกคนเนี่ยพี่น้องบอกที่บางดีพี่น้องมาบอกเราทุกคนบอกในปากเซเพิ่นมาบอกคนลาวบางคน ที่ว่ามาขายเครื่องออนไลน์ในกรุงเทพพี่น้องเนาะในเมืองไทยครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผิดกฎหมายพี่น้องเนาะ หันมาขายก็มาเป็นคนงานเขาหรือว่าเป็นหยังก็ได้นะพี่น้องเนาะขายได้ตัวนี้เพราะว่ามาเป็นแบบ เฒ่าแก่ตัวเองแบบมาเป็นขายเครื่องเฒ่าแก่จังซี่นะบ่ได้พี่น้องมาขายแบบของตัวเองบ่ได้พี่น้องเนาะ เราต้องมาเป็นน้องเขา เป็นคนงานเขา เป็นแบบผู้ช่วยจัดจังซั่นจังซี่นะ ไล่พี่น้องตัวนี้เพราะว่าเรียกว่ามาขายผักขายมีของตัวเองนี่บ่ไล่พี่น้องเนาะผิดพี่น้องผิดกฎระเบียบเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฮ็ดเด็ดขาดพี่น้อง ถึงจะสิว่าถูกต้องก็สร้างพี่น้อง ถึงจะสิมีว่าถูกต้องก็สร้าง แต่ว่าผิดกฎหมายคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ขายเพิ่นได้แต่คนไทยขายพี่น้องเนาะเป็นของเฒ่าแก่เองพี่น้องได้แต่คนไทยพี่น้องเนาะขาย แล้วเฮามาเป็นของเฒ่าแก่เองมาขายเองเนี่ย <coughs> รับเงินเองเนี่ย ความสุขของตัวเองหมดทุกอย่างบ่ได้พี่น้องเนาะผิดกฎหมายพี่น้องถึงจะสิมีบัตรวีซ่า MOU ก็สร้างพี่น้องขายก็บ่ได้พี่น้อง นอกจากว่าจะมาเป็นคนงานเขา แล้วก็มาเป็นแบบหยังก็สร้างพี่น้องมาเป็นคนงานเขาอย่างนี้แหละ ไล่พี่น้องแต่จะบ่ยาเด็ดขาดจะเป็นเฒ่าแก่เองพี่น้องบ่ไล่พี่น้องเนาะ มาเป็นเฒ่าแก่เอง อาจสิมีพี่น้องเนาะ อาจสิมีอยู่แต่ว่าเขาก็ฝ่าฝืนนะพี่น้องเนาะก็อาจสิมีแต่เขาก็บ่ฮู้ว่าจุดใดอยู่หม้องใดพี่น้องเนาะเขาก็แล้วแต่เขาเวรกรรมในเขาเนาะ เฮาคิดของเฮาไปเองจังซี่แหละเฮาก็เป็นแบบคนงาน เป็นพนักงานเขาจังซี่แหละ แต่เฮาบ่ได้เป็นเฒ่าแก่เขาดอกพี่น้องเฮาเป็นแบบคนงานเขาคือกันแหละคุมื้อนี้ วันเดือนวันหนึ่ง300-400 500ก็พอได้อยู่พอได้ใช้อยู่จังซี่แหละพี่น้องพอได้เก็บพอได้หยังได้ย้อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองไทยเฮา ใครก็อยู่บ้านเฮาอยู่ดอกพี่น้อง <coughs> ก็ยังเดียวก็อย่าบ่เป็นเฒ่าแก่ อย่าเป็นเฒ่าแก่แบบขายเครื่องเฮายังเองก็พอก็เท่านั้นผิดกฎหมายพี่น้องอย่าเด็ดขาดพี่น้อง <coughs> เพราะว่าพวกข้าก็เบิ่งคลิปบ่าวน้อยบักเซมาเนาะก็โอ้แล้วก็ดีพี่น้องเนาะ <coughs> มีคนลาวบางคนพี่น้อง ขายครีมออนไลน์เนาะของตัวเองพี่น้องไลฟ์สดของตัวเองพี่น้องเนาะ บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นว่าผู้ขามาขายแบบ มาขายคนลาวกันเองนะพี่น้องบ่แม่นพี่น้องเพราะว่ามันก็ตามกฎหมายพี่น้องเนาะเพราะว่ากฎหมายเขาแนวนั้นพี่น้องกฎหมายเขาแนวนั้นเนาะ คือเขาไปขายบ้านเฮาเนี่ย เขายังผิดพี่น้อง ผิดเต็มๆพี่น้องเนาะเขาไปขายของบ้านเฮาก็ผิดคือกันพี่น้องเนาะ <coughs> มีหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เล่ามาว่าปักเซเนาะหลายอย่างหลายแนวอยู่เพราะว่า ให้พี่น้องใช้เบิ่งพี่น้องเนาะ
นี้มันเกินไปไหม
เขาเจ้าบ่อยากให้เฮ็ดออนไลน์ต่อเนาะ บ่อยากให้ขายของเนาะเพราะว่าอยู่ไทยมันผิดกฎหมาย
ให้พี่น้องเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นให้
อันนี้ก็เข้าใจเนาะแต่ว่า
มีผัวกับเมียพี่น้องดูว่ามันผัวเมียพี่น้อง ไปขายครีมของออนไลน์พี่น้องให้
ออนไลน์
เพิ่นมาเฒ่าแก่แบบบ่ดีแบบบ่บอกเพิ่นหยังนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง
เฮ็ดคอนเทนต์ แต่ว่าเวียกก็จำเป็นต้องหาเงิน ตอนนี้บ่รู้ว่าสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ทุกคน
มาหาเงินเพิ่นว่ามาหาเงินหาคำมันก็แม่นอยู่มาหาเงินไผก็หาเงินทุกคนแหละต้องหาถูกกฎหมาย
พี่น้อง
แม่นหาผิดกฎหมายพี่น้อง
สุคนครับผม
หาบ่ถูกกฎระเบียบมันก็โลนพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้อง
ป่า
มาขายครีมขายนั่นขายนี่
สวัสดี
บ่ได้อันนี้มีบัตรอนุญาตทำงานก็ช่างเขาก็บ่ให้ขายพี่น้องเป็นของตัวเองเขาก็บ่ให้ขายอยู่แล้ว
ส่งมาหน่อย
ไปหาเขามาขายเองหั้นนะพี่น้องเอ้ย ถูกโลนพี่น้องเฒ่าแก่
นอก
ไล่ออก
มาอีกแล้วครับเป็นเรื่อง
เพราะว่า
ราวอีกแล้วนะครับ
เพราะหยังเพราะว่ามาขายครีมของตัวเองไลฟ์สดของตัวเองเบิดทุกอย่าง
น้องครับได้ชมคลิปวิดีโอนี้ครับผมคิดเห็นยังไงครับคิดว่านายหน้า คนจริงหรือว่ายังเป็นคนจริง
เพราะว่าเขาเป็นหยังมาเนาะเพราะว่าเขาเป็นหยังมานี่ เฒ่าแก่ก็รับผิดชอบพี่น้องทุกอย่างเพราะนายหน้า เฒ่าแก่นายหน้าหรือว่าหยังนี่ก็รับผิดชอบพี่น้องสองลิงพี่น้องก็มาเป็นหยังมาตำรวจมาพ้อหยังมาพ้อนี่
ขายแรง
สองลิงเด้อพี่น้องเทิงลูกน้องเทิงเฒ่าแก่โลนไปเบิดพี่น้องเนาะสองลิงเด้อพี่น้อง
ครับงาน
นี่ก็บ่ขาก็บ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องเนาะ <coughs> ก็ขออนุญาตพวกเพราะว่าบ่ให้เบิ่งหน้าก็เก็บ รูปไว้ ก็สงสารเพิ่นกันนี่พี่น้องเนาะคนลาวนำกันก็สงสารกันแหน่หั้นแหละแต่ว่า มันก็จักสิเฮ็ดได้พี่น้องเนาะมันผิดกฎหมายพี่น้องเนาะเราก็บ่อยากเฮ็ดบ่อยากไปยุ่งพี่น้องนะผิดกฎหมายเราก็บ่อยากยุ่งบ่อยากเว้าบ่อยากว่าหยังนี่แหละ มันหลายอันนี้แหละหลายแนวเนาะอย่างเราคิดเองเราคิดหลายเด้พี่น้องคนลาวแต่ละคนเนาะเราบางคนนี่เราก็คิดได้พี่น้อง อะไรผิดหรือบ่ผิดเราจะรู้ได้พี่น้องเนาะเขาก็บอกอยู่ไปเฮ็ดบัตรในงานเขาก็บอกอยู่ อะไรก็บ่เฮ็ดอะไรก็บ่เฮ็ดเขาก็บอกอยู่ในงานเขาก็นี่อยู่พี่น้อง <coughs> เขาก็ไปอบรมอยู่ ก็ฮู้อยู่พี่น้องก็ฮู้ดีอยู่พี่น้องคนลาวบางคนก็ฮู้ดีอยู่พี่น้องก็ยังเฮ็ดพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าให้ทุกคนบางทุกคนพี่น้องว่าให้บางคนพี่น้องบางคนแต่ว่ายังฝ่าฝืนเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดขายของออนไลน์บ่ หรืออิหยังทุกที่ทุกอย่างพี่น้องผิดกฎหมายที่ว่าเขาบ่เฮ็ดบ่ให้ขายพี่น้องเนาะผิด บ่เฮ็ดพี่น้องนอกจากว่าให้เป็นในงานเขาเป็นพนักงานเขาได้พี่น้อง แม่นว่าให้เป็นขี้ข้าเขาดอกว่าเป็นคนงานเขาได้พี่น้องเนาะไล่พี่น้องแต่บ่ได้เป็นเถ้าแก่เอง เขาไปเป็นแบบไปขายผ้าขายผักขายครีมขายหยัง ผิดเต็มๆพี่น้องเอ้ย ไปเป็นเถ้าแก่เองผิดเต็มๆพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาก็เก็บอันนั้นเขานี่พี่น้องเนาะเฮ็ดอันนี้ขายขี้หน้าเขา ผิดอีกนี่ก็ผิดอีกผิดกฎหมายอีก บ่ได้บักศิลามาก็ถือว่าทุกอย่างทุกคำที่เรามา สิมีบางคนลาวบางคนก็สั่งเขา เอาพี่น้องเนาะก็มีคนลาวดีคนลาวดีคนลาวชั่วแหละพี่น้องเนาะมันก็ บ่ว่าดอกพี่น้องเนาะคนเฮาเกิดมาชาติเดียวกันพี่น้องเอ้ย <coughs> แนวที่บ่ดีเขาก็บอกเลยพี่น้องนะที่บ่ดีเขาก็บอกไป นะพี่น้องเนาะ แนวที่บ่ดีเขาก็บอกแจ้งเตือนกันไว้อย่าสิเฮ็ดเด้อแนวที่บ่ดีแนวที่มันบ่นี่ ที่บอกกฎหมายอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องสิอยู่ประเทศไทยอยู่เมืองเขา มันมาค้าขายเฮาก็อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็บ่จักสิเว้าเด้อพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวอยู่ประเทศไทยนี่เฮาบ่จักสิเว้าเฮาก็แต่ว่าเฮ็ดของเฮาไปแล้วก็แล้วพี่น้อง เฮาก็บ่มีหยังดอก ตื่นเช้ามาเฮ็ดเวียกตื่นมาเฮ็ดงานค่ำมาแล้วก็นอน เลิกงานมาแล้วก็เมื่อแล้วก็นอนจังซี้ ปกติบ่เข้าแล้วเข้าไว้เข้าเวียงบ่าย 3พู้นแหละลุกขึ้นมาเฮ็ดคลิปบ่ถ่ายคลิปบ่สิถ่ายนำบ่สินำบ่ทีนี้บ่ได้ไปไสดอก เพราะบ่ขาบ่ได้ไปเที่ยวจั่งซี้ดอก แจ้งมาก็ไปหาเงินหาคำค่ำมาแล้วก็นอนแจ้งมาก็ไปหาเงินอีก พี่น้องเอ้ยแล้วก็เก็บเงินเก็บคำไว้ฝากให้พ่อให้แม่ทางบ้านพู้นเก็บให้เรือนให้ซาน เก็บไว้หลายๆพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดเนาะเงินเรามีหลายๆเป็นก้อนเป็นตับ เฮ็ดหยังมีเงินก้อนแล้วเมื่อบาดเฮ็ดหยังก็ได้พี่น้อง เพราะเราก็บ่ได้ผิดเราบ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายพี่น้องเราไปแบบ สวัสดิ์เมืองว่าเราบ่ดีหยังก็ช่างนะ เรามีเงินในถุงเราก็พอบ่หยังก็ช่างเราบ่ได้แคร์เขาดอกพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้บ่ได้แคร์เขาหรอก เขาจะเว้าหยังก็ช่างบ่ได้นี่เขาหรอกพี่น้องบ่ได้ซีเรียสกับเขาหรอกพวกเว้าขี้ปืนขี้คนพี่น้องบ่ก็เว้าไปโลด
ไม่นายนี่แหละ
ผมเว้าขี้พืชคนหามันมีบ่พี่น้องเนาะยังบ่มีซ้ำบ่จัก อย่าไปรอยืมเขาหันยืมนั่นยืมนี่เขาพี่น้องเอ้ยผมเว้าขี้คนน่ะผมเว้าพืชคนน่ะไปรอยืมนั่นยืมนี่พี่น้องเอ้ย ผมได้บ่เว้าหั่นแหละเงินมันสิเป็นตับเป็นนูนเป็นกูนมันฮะ ผมเว้าขี้คนหั่นโอ้ยเงินสิกินบ่มีเอาไปมาซื้อชูรสเกลือพริกน้อยยังบ่มีพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ผมเว้าขี้คนน่ะ มันบ่ง่ายๆดอก <coughs> ไอ้ขี้หน้ามันนี่มันบ่ ขี้หน้าพื้นขี้คนนี่อยู่บ้านนี่ จะเห็นแท้ๆพี่น้องจะเห็นอยู่นี่ฮะ ขอน้ำดิจะจัดจะจังโดด ซื้อเบียร์มันกินเบิ่ง ผมมักบอกขี้พื้นขี้คนนี่ จังได๋ อ่ะคลิปนี้ไม่มีไรพี่น้องคลิปนี้ไม่มีไรพี่น้องก็มีเท่านี้นะพี่น้องเด้อก็ว่าเราเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะเรื่อง ชีวิตในกรุงเทพเฮานี่แหละ ในผิดกฎหมายก็บอกทุกคนพี่น้องอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เขาไปเฮ็ดตอนนี้ก็หยุดซะพี่น้องก็คันไปพ้อสินักพี่น้องสองเน่งพี่น้องเนาะก็ว่าก็สิพ้อก็สินักอีกโอ้นักอีหลีเนาะเขาไปพ้อพี่น้อง นะ กดคลิปพี่น้องบ๊ายบายครับจากบ่าวสุข channel พี่น้องบ๊ายบายครับ